สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามนะคะ ช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็ มาตัดอ้อยนะคะ วันนี้เราก็มารถซาเล้งนะคะรถพ่วงนะคะ เพราะว่า รถกระบะนะคะ มาไม่ถึงนะคะ นี่นะคะ เพราะว่า ฝนตกหนักนะคะ ฝนตกหนักแล้วก็ทำให้ ถนนนะคะแฉะนะคะ แล้วก็ที่เราเบรกนะคะ ไกลมากๆเลยนะคะ ไม่ควานหอบ นี่นะคะ ไกลมากๆเลยนะคะ เราก็ทยอยตัดนะคะ แปลงนี้เราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ พ่อควานนะคะ สายแบกนะคะ สายแบก นี่นะคะ ถึงเหนื่อยแค่ไหนนะคะ เราก็ ต้องมานะคะ อันนี้เราก็ ตัดไปหนึ่งซาเล้งนะคะ ก็ หนึ่งคืนเท่านั้นนะคะ เพราะว่า เราก็ให้กินนะคะ ผสมนะคะ กับต้นหญ้านะคะ นี่นะคะพ่อควาน เราก็ช่วยกันเบรกนะคะ ดูทางนะคะ ต้องใส่บูทนะคะ ถ้าไม่ใส่บูทไม่ได้นะคะ น้ำกัดเท้า เป็นไงบ้างพ่อควาน
ผู้ไปไกลครับ
<laughs> แบกไกลมากๆเลยนะคะ สู้ๆนะคะ นี่นะคะ
ดูน้ำ
ดูน้ำนะคะ เฉอะแฉะนะคะ นี่นะคะแม่ควานก็ ไปได้หนึ่งรอบแล้วนะคะพ่อควานได้ไปได้สองรอบแล้วนะคะ เอาเปรียบพ่อควานบ้างนะคะ นี่นะคะลำอ้อย สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ให้กินผสมนะคะ กับต้นหญ้านะคะ ต้นสับปะรดนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพื่อจะไม่ให้น้องนะคะ ได้เบื่อนะคะ นี่อันนี้นะคะ เราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่ารถกระบะมาไม่ได้นะคะ นี่นะคะ อ้อยลำใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ระยะทาง ที่เราเบรก แม่ควานหอบแล้วนะคะ หอบแล้วได้รอบหนึ่งนะคะ ก็หอบเลย นี่นะคะแปลงนี้นะคะ เราก็ ตัดนะคะ ได้หลายวันแล้วนะคะ เพราะว่าเราบางทีเราก็เอามอไซค์นะคะพ่วงกับรถเข็นมานะคะ บางทีก็มาซาเล้งพ่วงข้างนะคะ เพราะว่ารถกระบะนะคะ มาไม่ได้นะคะ เพราะว่า ฝนตกทุกวันเลยนะคะ นี่นะคะ ต้องก็ประมาณนี้นะคะเฉอะแฉะ นี่นะคะระยะทางที่พ่อควานเดินมานะคะ เหนื่อยแค่ไหนนะคะก็สู้นะคะ เพื่อน้องๆนะคะคะแนนนะคะที่ท่านอุดหนุนมานะคะนี่นะคะเราก็ นำนะคะมาซื้อ ต้นอ้อยนะคะอ้อยหวานๆเลยนะคะให้กับน้องๆนะคะได้ทานนะคะ กินผสมนะคะกับหญ้าเนเปียนะคะกินอ้อยอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะน้องก็จะท้องอืดนะคะ เราก็ ต้องมีหญ้าเสริมมีต้นสับปะรดนะคะ เพราะว่าอ้อยมีกากใยที่สูงนะคะสูงมาก นี่นะคะน้องช้างนะคะกำลังกรอบๆหวานๆอร่อยๆเลยนะคะอ้อยของเราก็ตัดง่ายด้วยนะคะเป็นกอเป็นกอเนาะ นี่นะคะแล้วก็ ลอกเปลือกออกนะคะเพื่อจะได้ เอาไปเยอะๆนะคะ
มาตัดวันละนิดนะครับตัดเยอะไปไม่ได้ครับ
มาตัดวันละนิดนะคะพ่อควาน นี่นะคะระยะทาง ตั
ประมาณ
ดแค่10 นาทีเนาะพ่อควานเนาะ ตัดแค่10 นาที
300 เมตร
นี่นะคะประมาณ300 เมตรนะคะ
จากนี้ไปรถประมาณ300 เมตร
เดี๋ยวแม่ควานต้องแบกก่อนนะคะเดี๋ยวแบกก่อนนะคะ นี่นะคะพ่อควานแบกไปแล้วนะคะ แม่ควานยังขึ้นคันนาไม่ได้เลย <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะแม่ควานก็ แบกนะคะแบก โอ้ตาย นี่นะคะ พ่อควานไปถึงนู้นแล้วนะคะ แม่ควานก็เดินในคันนา เหนื่อยนะคะนี่ โอ้ย นี่นะคะก็ เราก็ต้อง เอาเสื้อนะคะปิดหน้านะคะ ถ้าไม่ปิดไม่ได้นะคะ ใบอ้อยนะคะบาดเต็มหน้าเลยนะคะ นี่พ่อควานก็ ไปถึงแล้วนะคะไปถึงแล้ว แม่ควานได้3 รอบนะคะวันนี้ได้3 รอบแล้ว ลดน้ำหนักไปในตัวด้วยนะคะ นี่ นี่นะคะ วันนี้รับบทเป็นแม่ควานนะคะ 100% เลยนะคะ แบกอ้อย พ่อควานกลับกล้องให้หน่อย อันนี้ก็เต็มรถแล้วนะคะ
เป็นอาหารเสริม
อันนี้ก็เอาไปแกล้มเอาไปเสริมนะคะ
ไปถึงนู้น เส้นทางยังอีกยาวไกล
<laughs> นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูทางนะคะที่เรามานะคะ
มีคนเดินตามบอก
ว่าเป็นยังไงอะ
อ่ะขึ้นก็ได้ไหมก่อน
พ่อควานไปเลย
ฮะ
เดี๋ยวแม่ควานเดินตาม
ไม่เดินไปบอก
อ่ะขึ้นไปนั่งด้วยก็ได้
อ่ะขึ้นไป
นี่นะคะไปกันเลยค่ะ โอ้โห
คือ ตรงนั้นอ่ะมันต้องแบบว่าดัน คือน้ำ
นี่นะคะ เราก็
นี่แหละเหตุผลที่ไม่ได้เอากระบะมานะครับ
นี่นะคะเราก็มากัน
ที่แจกมา
ประมาณ2 โล 3 โลได้นะคะ เพราะว่าห่างจากบ้านกระโพไปอีกนะคะ อ้อยก็ลำสวยเลยนะคะกำลั
ใช่ช้างกำลังกินนะ
งกินเลยนะคะ
ไม่แก่
ไม่แก่แล้วก็กำลังกรอบเลย
ที่เราตัดไปแล้วแต่มันขึ้นใหม่ มาดูครับน้ำ
<laughs> ถึงทางแล้วนะคะถึงทาง ที่แม่ควานจะต้องเข็น
เอาไป
อ่ะพ่อควานลงไป
เราต้องกินนะครับแม่ควาน เธอเข็นแต่เราสเล็ก
โอเค อ่ะเธอก็ไปก่อนวะ
ไปไม่ได้
อ่ะไป
ฮะ ดูครับดูทางก่อน
ดูทางก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดูทางก่อน นี่ <laughs> นี่นะคะทาง
แต่เท่าหัวเขา
นี่นะคะ ขี้ตมนะคะตมเยอะมากเลย
ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวแม่ขวัญก็จะรับบทหน้าที่นะคะเข็นล้อนะคะเข็นล้ออ่ะไป กันเลยค่ะ อ่ะไป อ่ะ โอ้ยจมแล้วนี่
เอ๊ะ มันต้น
เดี๋ยวแม่ควานเข็นก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ควานเข็นก่อน
เอ๊ะตามมานะ
นี่นะคะเส้นทาง แม่ควานเหนื่อยมากเลยนะคะ เข็นนะคะ ตอนนี้ก็หอบแล้วนะคะ นี่นะคะ
แค่นี้นะครับแค่นี้นะ
หอบแล้วนะคะหอบแล้ว
ลุกขึ้นไงลูก
ขนาดแค่นี้นะคะ
ทางมันไปไม่ได้ นะครับที่เราเหตุผลที่เราต้องตัดแค่นี้นะครับ
ดู ตมนะคะ ขี้ตมขี้ตม
หาพ่อควานหน่อยนะ
นี่นะ พ่อควานใช้ยาดมช่วยแล้วนะคะ
ปลอดภัยแล้วครับถึงก็ถึง
นี่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแม่ควานก็จะขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะ
โอ้โห
อ้วนนี้วะ
โอ้พี่ต้องไปไหนอยู่ตัวแม่ตื่น
เจอวัววิ่งนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะขออนุญาตนะคะจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ